ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการลบภาพพื้นหลังนะครับ ออกจากรูปภาพหรือออกหรือลบออกจากวัตถุนะครับ ที่เราไม่ต้องการนะครับ โดยนะครับสามารถทำได้ในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ไม่ต้องลงแอปนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ วิธีการนะครับ มาที่เบราว์เซอร์ของเว็บของเรานะครับ พิมพ์ชื่อ ยู อาร์ แอล นะครับ ลงไปว่า remove dot bg นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านใต้คลิปนี้นะครับ remove dot bg นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่ม upload image นะครับผม ไปหารูปภาพในเครื่องมานะครับ คลังรูปภาพ โอเค อันนี้ดาราประจำช่องนะครับ คลิกเลือกนะครับ กดเสร็จสิ้น เสร็จแล้วนะครับ โปรแกรมมันจะทำการประมวลผลนะครับ มันน่าจะมี เอ ไอ ในการตรวจสอบนะครับว่าเราต้องการรูปไหนนะครับ เสร็จแล้วได้มาละนะครับผม ขยายดูครับ เนียนไหม อุ้ย เนียนครับ โอเค ลบเสร็จแล้ว จะเอาไปใช้นะครับ ให้กดปุ่มดาวน์โหลด ดาวน์โหลด เสร็จแล้วก็อยู่ในเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูอีกหนึ่งรูปนะครับ โอเค รีเซ็ตหน้าจอก่อนนะครับ กดที่ remove dot bg นะครับ กด upload image นะครับ ไปที่คลังรูปภาพ รอบนี้จะเอาเป็นน้องไก่นะครับ เลือกน้องไก่มา ประมวลผลนะครับ โอเค น้องไก่มาละ สังเกตไหมครับ น้องไก่ตัดไม่เนียนนะครับ มีท่อประปาโผล่เข้ามาในเฟรมในรูปนะครับ วิธีการแก้ไขนะครับ เครื่องมือในการแก้ไขอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงคำว่า edit นะครับ กดหนึ่งครั้ง จะมีมาให้เลือกนะครับ สามเมนูนะครับ คือ background นะครับ erase แล้วก็ close นะครับ background นะครับ คือเปลี่ยนพื้นหลัง อันนี้ผมขอข้ามมาเลยนะครับ มาที่ erase erase จะมีให้สองตัวครับ มีตัวลบกับตัวเพิ่มนะครับ มาดูตัวแรกครับ brush size คือตรงนี้นะครับ brush size คือความใหญ่ของหัวแปรงนะครับ ที่เราจะทำการลบ ส่วน offset ตัวนี้คือเวลาเราจิ้มลบนะครับ มือเรามันจะไปบังภาพนะครับ ซึ่งมันจะไม่ละเอียดนะครับ วิธีการปรับ offset นะครับ กดครับผม เลื่อนไปทางขวา ยางลบจะดันขึ้น เลื่อนมาทางซ้าย ยางลบจะดันลงนะครับ เลือกใช้เอานะครับ ปรับเสร็จแล้วที่การลบก็เอานิ้วมาจิ้ม ลบนะครับ ลบ ลบ ถ้าภาพมันเล็กนะครับ ขยายนะครับ จะได้เห็นชัดๆนะครับ โอเค ผมน่าจะลบแค่นี้นะครับ เสร็จแล้ววิธีการใช้ Restore นะครับ สม อ่า ผมจะลองลบหัวไก่ดูนะครับ ลบ ปากไก่ โอเค แบบนี้แสดงว่าเราลบพลาดนะครับ ให้มากด Restore นะครับ เสร็จแล้วจิ้มลงไปตรงจุดที่เราลบพลาดนะครับ มันก็จะกลับมา เห็นไหมครับ ถ้าใครอยากได้งานที่มันละเอียดนะครับ ก็ไม่ต้องรีบนะครับ เวลาทำงานกับงานรูปภาพนะครับ เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วนะครับ กดปุ่ม close เสร็จแล้วสามารถบันทึกไปใช้งานได้เลยนะครับ สำหรับวิธีการลบภาพพื้นหลังนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงแอปนะครับ ใช้ได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ก็มีแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ